เทคนิคและวิธีการให้น้ำหลังจากที่เราสลับแห้งครั้งแรกครับ ครั้งที่ 1 หลังจากปักดำประมาณสัก 7-10 วัน อย่างแปลงนี้ครับ แปลงนี้ข้าวมะลิ 105 ดำวันที่ 29 พฤษภาคม และก็เปิดน้ำใส่ครับวันที่ 5 มิถุนายน ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง ซึ่งระดับน้ำจะต่ำกว่าผิวดินประมาณสัก 10-15 เซนครับ 10-15 เซน ถ้าสังเกต ด้วยตาเปล่าหรือเดินลงไปดูครับ สังเกตด้วยตาเปล่าหรือเดินลงไปดู จะไม่ยุบครับแน่นเกษตรกรสามารถที่จะเดินลงไปในแปลงได้เลย ครับไม่ยุบไม่เป็นรอย สามารถที่จะเติมน้ำได้เลย ทีนี้มาดูเทคนิคและวิธีการเติมน้ำครับ การเติมน้ำ เราจะเติมให้ท่วมวัชพืชท่วมหญ้า นั่นก็คือประมาณสัก 7-10 วันหญ้าหรือวัชพืชเขาจะโตนิดเดียวครับ ประมาณสักครึ่งเซนหรือไม่เกิน1เซน เราเติมน้ำให้ท่วมให้มิดเลย และท่วมข้าวได้นิดหน่อยเห็นไหมครับ ท่วมข้าวได้นิดหน่อย ซึ่งน้ำที่ท่วมวัชพืชครับอย่างนี้เราเติม 10 เซน อย่างแปลงนี้เราเติม10 เซนเขาจะท่วมวัชพืชมิดเลยแสงแดดส่องไม่ถึง ประกอบกับน้ำจะขุ่นครับเขาจะเน่าเปื่อย ตายกลายเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นข้าวของเราส่วนต้นข้าวของเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับเราเติมน้ำให้ท่วมข้าวได้นิดหน่อยอย่างนี้ สักพักเขาก็จะดีดตัวขึ้นมา ดีดตัวถีบตัวหนีน้ำเองไม่ต้องห่วง ที่สำคัญก็คือเน้นให้น้ำช่วยคลุมวัชพืชคลุมหญ้า ให้วัชพืชให้หญ้านั้นตาย แต่ข้าวเราเขาจะดีดตัวหนีประมาณสักวันที่2ที่3ครับเราสามารถเติมปุ๋ยได้เลยหลังจากที่ข้าวดีดตัวพ้นน้ำครับ ดีดตัวพ้นน้ำ เราสามารถที่จะเติมปุ๋ยใส่ปุ๋ยได้เลย ประมาณสัก10 กิโลกรัมต่อไร่แล้วแต่ดินครับ อาจจะ16 8 8 16 8 8 หรือยูเรียก็แล้วแต่ก็ดูตามความเหมาะสมของดิน ซึ่งการสลับแห้งก็จะกระตุ้นให้ต้นข้าวครับ อยากจะกินน้ำอยากจะกินปุ๋ย ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นระบบรากเพิ่มการเจริญเติบโตเร่งการเจริญเติบโตการแตกก่อ ยิ่งเราเติมน้ำแล้วใส่ปุ๋ย เขาจะโตไวมากๆครับโตไว และที่สำคัญครับ ถ้าเขาโตไวงามไวเขาก็จะดึงดูดศัตรูของต้นข้าวก็ต้องสังเกตให้ดีเพลี้ยหนอนแมลงครับถ้ามีก็ต้องฉีดยา ช่วยต้นข้าวของเรานั้นเจริญเติบโต ได้อย่างดีและไม่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลง